การสร้างชิ้นงานด้วยเครื่องมือ Flash C S หก ต่อนะคะ การสร้างรูปทรงเรขาคณิต วาดสี่เหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมมุมโค้งด้วยเครื่องมือ Rectangle Tool คลิกที่เครื่องมือ Rectangle Tool นะคะ จากนั้นคลิกเมาส์ วาดรูปสี่เหลี่ยม การกำหนดรูปสี่เหลี่ยมให้มุมโค้งมาที่ Rectangle Option นะคะ ให้เราปรับขนาดตามที่เราต้องการ พอวาดออกมาแล้วก็จะได้ส่วนโค้งตามที่เรากำหนด ถ้ามุมเป็นลบ ก็จะได้เป็นส่วนเว้าวาดสี่เหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมมุมโค้งด้วยเครื่องมือ Rectangle Primitive Tool คลิกที่เครื่องมือ Rectangle Primitive Tool จากนั้นวาดรูปสี่เหลี่ยม ให้คลิกที่ Lock Corner นี่นะคะ Lock Corner แล้วก็ปรับขนาด เห็นสังเกตได้ว่าตรงมุมนี้จะเป็นมุมโค้งนะคะ ข้อแตกต่างของเครื่องมือที่ใช้วาดรูปสี่เหลี่ยมทั้งสองแบบคือแบบ Rectangle Primitive สามารถปรับมุมภายหลังได้ วาดวงกลมหรือวงรีด้วยเครื่องมือ Oval Tool และ Oval Primitive Tool คลิกที่เครื่องมือ Oval Tool วาดวัตถุลงไป จากนั้นถ้าต้องการปรับมุม ก็ให้เรามากำหนดที่ Oval Option นะคะ วาดวัตถุลงไป ก็จะได้มุมตามที่เรากำหนด นั้นได้แล้วก็ให้เราเปลี่ยนเครื่องมือเป็น Oval Primitive Tool วาดวัตถุลงไป จากนั้นเราก็มาปรับปรับมุม สังเกตได้ว่าจะปรับอัตโนมัติไปเลยนะคะ และนี่คือความแตกต่างของเครื่องมือทั้งสองแบบนะคะ แบบ Oval Tool และ Oval Prime วาดรูปหลายเหลี่ยมหรือรูปดาวด้วยเครื่องมือ Poly Star Tool คลิกที่เครื่องมือ Poly Star Tool จากนั้นวาดวัตถุลงไป จะได้รูปห้าเหลี่ยมนะคะ ถ้าต้องการรูปดาวให้คลิกที่ Option เลือกสไตล์เป็นจาก Polygon เป็น Star นะคะ โอเค แล้วก็วาดรูป วาดวัตถุลงไปจะได้รูปดาว แต่ถ้าต้องการรูปดาวหลายแฉกก็ให้เรามาคลิกที่ Option เหมือนเดิม แล้วก็มาเปลี่ยนตรง Number of Sides วาดวัตถุลงไป ก็จะได้รูปดาวหลายแฉกนะคะ เทลวดลายด้วยเครื่องมือ Decal Tool อันดับแรกสร้างวัตถุขึ้นมาก่อน จากนั้น คลิกที่เครื่องมือ Decal Tool แล้วก็มาคลิกที่วัตถุ สังเกตได้ว่าวัตถุจะมีลวดลายตามที่เราต้องการ และเราสามารถเลือกลวดลายได้นะคะ ที่ Drawing Effect ตรงนี้ การปรับแต่งรูปทรงที่วาดด้วยเครื่องมือ Selection Tool สร้างวัตถุขึ้นมาก่อน จากนั้นคลิกเครื่องมือ Selection Tool นำเมาส์ไปที่เส้นขอบวัตถุ คลิกค้างไว้แล้วลากตามที่ต้องการ การปรับแต่งรูปทรงที่วาดด้วยเครื่องมือ Sub Selection Tool นำเมาส์คลิกที่เครื่องมือ Sub Selection Tool คลิกที่วัตถุ สังเกตจะมีจุดบนเส้น คลิกจุดแขน ให้เราลาก สามารถปรับเส้นได้ตามที่เราต้องการ ลบภาพส่วนที่ไม่ต้องการด้วยเครื่องมือ Eraser Tool ทำการสร้างวัตถุขึ้นมาก่อนทั้งหมด หก ชิ้น จากนั้นคลิกที่แถบเครื่องมือ Eraser Tool แล้วก็มาที่ Eraser Sharp เพื่อเลือกขนาดหัวแปรง จากนั้นเลือกคลิกที่ Eraser Mode เลือกเป็นแบบ Erase Normal แบบแรก Erase Normal เป็นการลบแบบปกติ ต่อไปแบบที่สอง Erase Fill Erase Fill จะลบเฉพาะพื้นข้างในจะไม่ลบเส้น ต่อไปแบบที่สาม Erase Line จะลบเฉพาะเส้นของวัตถุ ต่อไปแบบที่สี่ แบบที่สี่ Erase Selection เราต้องเลือกวัตถุก่อน จากนั้นก็ทำการลบ แบบที่ห้า Erase Inside Erase Inside ลบเฉพาะที่เราเลือก อย่างแรกลบจากด้านในวัตถุ สังเกตได้ว่าพื้นข้างในจะหายไปแต่เส้นข้างนอกยังอยู่ อย่างที่สองลบจากด้านนอก